สบายดีพ่อแม่พี่น้องมดสู่คูขข่สู่คนสูน่ม้งสู่บอลเด้อวันนี้พ่อการกินข้าวพี่น้องกับสง่งแม่น้องว่าอยู่นี้เขาก็มางานดอกของคนพี่น้องมาส่งเคยพี่นอ้องเบิ้งมาชมด้วก,กันเด้อพี่น้องก้อ<ค>นสีเห้าไปกัดนั่งกินข้าวก้อนพี่น้องข้าเจ้าว่ากินข้าวกินน้ำแดดจังห้าไปก้อนใช่ก้อนกันพี่น้อง นางทาลอกกินเขายิงเขาแล้วเพิ่นจังเขาไปเนาะยังม,มันเห็นหน้าเจ้าบา่าวเจ้าสาวท่นานพี่น้องตอนท่าลุนท่าชมเหมือนกันเนาะภาพก็มีพอยซัญญสปลาเลอือพี่น้องเขาตัวคอไปเด้อเพราะว่าตอนนี้ ปรับกับแสงแดดขึ้นนะพี่น้องอเคยก <c oughs> เคยกเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง <c oughs> อรอแต่แห่เข้าไปหาเจ้าสาวบ้านนี้เออเลิกแค <c oughs> <c oughs> ่เขาน่าได้ตำแหนี้บ่ยังยังนั่งยังนั่งกินข้าวอยู่โของอยู่พี่น้อง <c oughs> แค่กินมาทันอิมกินอยนก็กินมาแล้วก็กินจะพี่แดดกระโชกกับแดดพี่น้องเอ้ตอนนี้กำลังให้เข้าไปถึงเจ้าสาวพี่น้องเบิ้งมาชมการนเดอมพี่น้อง ตอน,นี้เจ้าบา่าเจ้าสาวกับห้าป่ปัวันพีเน้ะบ่าว้าป่ได้ห้าแขกคน,นกักนลายยูเแกร์ห้เิคนไปน่นาะเลเิงทางนี้แหละพี่นองเฮาคือได้พี่นองน่าเป็นแขกแกับลายผู้ชายพี่นองเคยเหรอเคยกับบ้านนั้นกอน้องวายู่ที่ไรกไป่นอง

คนก็บคอยไล่คอลได้ที่นอกตัวมุนีกับปับาล่มองนอกโนบอลได้ไล่มองไล่บอลวันจฟ้าพี่นอกเขาไปฟังเครื่องกับเขาไม่ได้พี่นองได้แต่แขกคุณไงคนเนาะ

กมือยบมือเพิ่นเคยปอมอ้าวเสเียวเคยเคยปอมพี่อเาปอมพี่น้องเคยคยปอมยังม่เคยนี่พี่น้อง การแขันารเนาหรือว่าการตรวจตบกตะเบียนนะครับ ว่างโทรได้กับตาเิงนักันพี่น้องตาดอง

กันถึกเนาะหรือว่าตะเวียนสมรดนะฮะเป็นทังบ้านทังปังไทกัเนาะอาจจะมีคคยได้ยินน้ำเืดแล้วพี่น้องบอ้ว่าเรา้าเพิ่มไม่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวป่านน้อง้าเบิงเพิ่แล้วห้างไม่ได้เพราะาแงผลมันร้ายต่ก็ได้แต่ปูใหญ่ผ้าวปอน้องวายุกับมีก้าเห้าว cái <laughs> vấn đề bồi dưỡng ở chỗ na, chân thành luôn này, ใบน้ำตาลนะน้อที่สมหรับนะคือใบน้ำตาลนะชาวบ้านกอน้อง พินสิถามนะครับ่งว่าฝ่ายยิงกับฝ่ายซ้ายมาอยู่ร่วมกันเนาะได้พี่โดเดมาหมู่มาสร้างร่วมกันนะพี่น้อามีคอยได้ยินนเขาเจ้าไม่ดังมเพไม่ได้ไกล้ได้ํานี้

คนสิวางเงินนะพี่น้องเงินสิล้านน้องสิบล้านกีพี่น้องครับทำหนึ่งบาทสิบล้านกีก็โตกะ3ูสามสาพันพี่น้องสันไฟฟ้าี่ละประมาณประมาณสามหมื่ไฟนะพี่น้อง ้ชินชอดมาว่านำมาเพื่อนตอนนี้เพื่นก็สีได้เช็คค่าสินสอดเนาะพี่น้องเงินเงินก็มีแต่เงินแซพี่น้องแซนกับแซนกีมแพี่น้องมนเปียนไทย จำนวนสิบล้านพี่น้องคนกำลังเซ็กเน่ะฟาจีซอดลืมคำพี่น้อน <laughs> นงนบเงินกบคำาบเห็นพี่น้องจำนวนเงินสิบล้านสิบล้านทีกับคำหนึ่งบาทนะ ต้องเสกเบิ้องยางเรียบรอพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบสำนีน้อพี่น้องพอ,อกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งกันได้พี่น้องเพื่อสิมีผ่านคลิปใหม่ๆกองสอง่งแม่นองไวยย้อยู่เนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี